เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคนที่ชอบรับประทานอาหารทะเล
อืม
หลายต่อหลายท่านเนี่ยนะครับมีทั้งเลือกและก็ไม่เลือกที่จะบริโภค
อือหือ
เมนูที่มีส่วนผสมของไข่แมงดา ถามออนวดันก่อน
อ๋อ ค่ะ
กินไหมไข่แมงดาเนี่ย
ไม่
ด้วยประการทั้งปวง
ใช่ อืม
เพราะกลัว
ใช่
เพราะไม่มั่นใจ
มันแปลกมันเออ
ไม่อยากเสี่ยง
ไม่อยากเสี่ยงไงใช่ค่ะ
ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ ถามคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าปกติเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็รู้อยู่แล้วว่าแมงดาเนี่ยเป็นสัตว์มีพิษแล้วไข่ของมันเนี่ยก็มีพิษถ้าหากว่าไม่ผ่านการชำระล้างไม่ผ่านการเลือกสรรที่ดีตัวเองนั่นแหละก็จะเป็นอันตราย
ค่ะ อืม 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 อืม
ถึงอะไร
ถึงชีวิตนะ
มันไม่ใช่กินแล้วแค่แสบๆร้อนๆผะอืดผะอมนะครับ
ค่ะ เออ
ระบบหายใจจะล้มเหลวหายใจติดๆขัดๆแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้
เสียชีวิตน่ะ
ผมก็แบบเดียวกับออนวรันคือไม่กินเลยนะครับ
ไม่กิน อุ้ยนี่ไง
พ่อแม่พี่น้องครอบครัวสั่งเด็ดขาดเผด็จการคสช.
อืม
ก็คือว่าไม่ให้กินไข่แมงดาเพราะเป็นห่วง
อ๋อ ค่ะ
จะไม่ให้แตะเลยนะครับ ไม่ว่าเจอใครถ้าใครไปกินไข่แมงดาแล้วบ่นว่าเป็นนู่นเป็นนี่ก็จะตำหนิแล้วก็จะบอกเสมอว่าต้องเลิก
เออ ค่ะ
เพราะมันเสี่ยงคุณผู้ชมครับถามว่ามันเสี่ยง
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันไม่ร้อยไง
ค่ะ
แต่มันก็มีทั้งมีพิษและก็ไม่มีพิษ
อืม
ล่าสุดเกิดขึ้นกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับถึงขนาดโพสต์เหตุการณ์เฉียดตายหลังกินยำไข่แมงดาที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบเขาบอกว่ากินมาตั้งแต่เด็กไม่เคยเป็นอะไรก็มันไม่ใช่ไข่ใบเดียวกันนะครับมันมีไข่เนี่ยแต่ละครั้งมันก็มาจากคนละตัวหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อืม อืม ถูก
เต็มที่เขาบอกว่ากินมาตั้งแต่เด็กนะแค่มึนๆไม่เกินชั่วโมงก็หายนี่ขนาดเคยกินแล้วมึนนะ
อืม
ยังไม่เลิกอีกนะยังเสี่ยงต่อไปแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเข็ดมาก
ค่ะ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยจะสั่งกินในร้านอาหารราคาตัวละประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย เมื่อวานเมื่อวานก่อนดันเห็นแก่ของถูก
เออ
ข้างทางของร้านขายตัวละแปดสิบกระโดดซื้อทันที
ค่ะ
คำว่ากระโดดซื้อทันทีคงรีบซื้อมากนะครับไม่ได้เดินไปซื้อเฉยๆนะครับคุณผู้ชมครับกินเข้าไปช่วงหัวค่ำพอประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเริ่มออกอาการตอนแรกไข้ขึ้นน้ำมูกไหลเริ่มปวดท้องตาบวมแดงแน่นหน้าอกจนประมาณเที่ยงคืนครึ่งเริ่มหายใจไม่ออกนี่ใกล้เลยนะครับระบบหายใจจะล้มเหลวเลยนะครับ
อืม <chuckles> อื มๆๆค่ะ
เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพชรเกษมสองประมาณตีสี่ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นหมอจะให้นอนโรงพยาบาลแล้วค่อยกลับตอนบ่ายแต่ด้วยภาระหน้าที่ก็บอกว่าถ้านอนคงไม่มีใครส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้านะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ขออนุญาตแย้งนิดนึงนะครับคุณพี่ครับเอ่อถ้าลูกมันไม่ได้ไปโรงเรียนวันหนึ่งน่ะ
อืม
กับคุณพี่เนี่ยตายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณพี่ยังมีเวลาไปส่งลูกเนี่ยยันจบด็อกเตอร์นี่แหละครับนะ
ใช่
จะเลือกส่งเมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้นเนี่ยเอาชีวิตตัวเองก่อนน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวก็เลยไปหาเลย
เออ อืม คุณจีรศักดิ์ค่ะ คนนี้เนี่ยแหละอ่าหน้าหายบวมแล้วนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเลิกกินตลอดชีวิตค่ะ <laughs> เมนูที่ชอบนี่ก็ชอบจริงนะ แต่คงไม่กล้ากินแล้ว ไม่นั้นเนี่ย คือถ้าไม่โดนอย่างผมเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าความตายเนี่ยมันลอยมาอยู่ตรงหน้ามันเป็นยังไงค่ะ ถ้าวินาทีนั้นผมฝืนนอนหลับไป ผมคงไม่ได้ตื่นขึ้นเห็นหน้าลูกๆผมอีก อย่าเห็นแต่ของถูกเลย อย่าเอาชีวิตไปแลกมันไม่คุ้มไม่ work ไม่ก็หาดูแบบวิธีดูแมงดามีพิษอะหรือว่าแบบไม่มีพิษอะให้เป็นถ้าอยากจะกิน ยังยังห้อยท้ายไว้นะว่า
อืม
ถ้าเกิดใครอยากจะกินให้หาวิธีดูแมงดามีพิษ กับแมงดาไม่มีพิษให้เป็น แต่ว่าอย่าเลยค่ะ ดิฉันแนะนำนะคะอ่ะลองไปฟังเสียงคุณจีรศักดิ์ค่ะ
ก็เป็นแมงดาทะเลนะครับพี่ ผมก็เวลากินก็ไม่ทราบเขาประเภทไหนเห็นเขาขายก็น่าจะปลอดภัยก็ซื้อมากิน เป็นยำใส่มะม่วงครับยำยำไข่แมงดาทะเล กินเข้าไปตอนแรกก็ปกตินะครับ ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ เหมือนคนไม่สบายครับ อยู่ดีก็ไข้ขึ้นแล้วก็หนาวน้ำมูกไหลไม่หยุดเลยตอนทีนี้ส่องกระจกดูตามันบวมครับ มันบวมบวมแดงๆแบบ ไม่เคยเป็นนะครับ แล้วก็น้ำตาไหล ทีนี้ก็ยังไม่ไปหาหมอกินยาพารากินยาแก้แพ้ ผมก็คิดว่ามันจะหายแต่ทีนี้ประมาณเที่ยงคืน มันหายใจไม่ออกละมันเหมือนมีคนเอามือมาบีบหัวใจอะครับ มันแน่นหน้าอกไปหมด
ทานไปเยอะไหมครับ
ก็ตัวหนึ่งกินคนเดียวอะครับ
ตอนนั้นพี่คิดไหมว่าอาการมาจากอาหารที่เรากิน
ชัวร์แน่ๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมไม่ได้กินอะไรกินอาหารปกติ ที่ผมกินไม่อร่อย ปกติผมกินมันจะต้องมันๆแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆ แต่อันนี้กินมันแบบมันไม่ค่อยมันมันเหลวๆมันเล็กๆ แต่ซื้อมาแล้วก็กินนะครับ อยากกิน
แล้วต่อไปนี้คือจะกินเมนูนี้อีกไหมครับ
ไม่กินแล้วครับ เลิกเลยตลอดชีวิต อย่าเห็นแก่ของถูกอะครับพี่ ถ้าเกิดจะกินก็แนะนำว่าในร้านอาหารมันน่าจะได้มาตรฐานกว่าข้างทาง เพราะถ้าเกิดเกิดอะไรกับเรามา เราอาจจะให้เขารับผิดชอบได้ แต่อันนี้ข้างทางเราไปอีกทีก็ไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่า
ผมก็เรียนกับคุณผู้ชมตรงๆนะครับว่าทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้
อืม
ว่าทำไมคนถึงต้องเสี่ยง ในการกินไข่แมงดา มันไม่มีอะไรการันตีคือ เราไม่รู้หรอกครับว่าร้านนี้มักง่ายหรือมักไม่ง่ายเราไม่รู้หรอกครับร้านนี้มีมาตรฐานหรือไม่มาตรฐาน
อืม
ร้านอาหารในประเทศไทยของเราส่วนใหญ่ก็ไทยสไตล์กันทั้งนั้น
ค่ะ
ไทยสไตล์เป็นแบบไหนก็ไม่ต้องพูดนะครับคุณผู้ชมครับผมที่พูดแบบนี้ได้เพราะว่า แม่ผมเนี่ยก็เป็นแม่ครัว
ค่ะ
ก็ทำอะไรตามแบบไทยสไตล์นั่นแหละครับ
อื
มันก็หาความแน่นอนไม่ได้
ม
นี่แหละครับ
อือหือ
เกือบตายนะนี่ว่ากันตามตรงนะ
จริง ค่ะโอ้โหอะแค่แพ้อาหารทะเลก็เหมือนกันอะเคยมีประสบการณ์เห็นคนแพ้ปลาหมึก อยู่ดีๆ คือน่าจะแพ้สารในปลาหมึก ปากบวมทุกอย่างสักพักหายใจไม่ออกแล้ว คือถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็คือสิ้นลมทันที
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
เห็นบ่อยมากนะข่าวเรื่องแมงดาเนี่ย
หรอ
รัฐเนี่ยจะหมายว่ารัฐบาลหรือว่ารัฐ
ค่ะ
จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้เนี่ย
อืม
เป็นจริงเป็นจังได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ